โอ้ยรอช่องวันอีกแล้วว่า
ผมได้ไหม
เบามึงเบา
ผมนะได้นะผมมันดื้อๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพี่คะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เออลองอันนี้ไหมผมมันกระดก
ผมข้างเนี้ยมันกระดก
ทัดถูไหมน่ะ
ถ้าหนูแล้วสวยเหรอ
ได้อยู่หน้าเราเลียวใส
แล้วก็สาย
เออ
ขึ้น
เออได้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 เออธรรมชาติ โอเคอ่ะพูดถึงอ่ะถ้าวันนี้เนาะก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆเป็นไงบ้างวันนี้เนาะ
ก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงาน
เออ
Grand Opening นะคะของคุณย่าพรายนะคะก็สวยจบครบใน1วันนะคะวันนี้นะคะ
เออ
เราคิดได้ยังว่าเราจะทำอะไรบ้างไหม
เออ
อย่างแรกก็น่าจะผิวตอนนี้เลย
เออ
ไปทะเลอยู่ภูเก็ตกลายเป็นสาวใต้แล้วตอนนี้ก็คือ burn มากแต่กี้ก็มีคุยกับคุณหมอเกียร์ไว้อะค่ะว่าแบบเนี่ยผิวไม่ไหวแล้วแบบฝากดูแลด้วยอย่างเงี้ย
ลงคอร์สจัดเต็มเลยไหมสำหรับเรา
จัดเต็มค่ะขอเน้นเป็นเรื่องผิวละกันที่เราทำได้ตอนนี้นะคะเพราะว่าเราก็ยังเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ทำได้พอประมาณทรีทเมนต์บำรุงผิวบำรุงผิวหน้าผิวกายอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวก็ได้รู้จักกับพี่ๆกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาได้มีแนะนำอะไรเราเพิ่มเติมไหม
ค่ะ ก็เขาก็จะโอ้สวยแล้วไม่ต้องทำอะไรแต่เราก็ยังเรายังทำอะไรได้อีกค่ะ
เออ ยังต้องดูแลต่อเหรอ
ค่ะ
อ๋ออ่ะ
ไลฟ์สไตล์เขาเหมือนบอกว่าเป็นสาวใต้เต็มตัวก็คือแบบว่าอยู่
เออ
เราก็อยู่ทะเลพาลูกเล่นน้ำอะไรเนี้ยค่ะเราก็เจอแสงแดดบ่อยนะคะก็จะแบบว่าเนี่ยตอนนี้ก็
บีชนี้เลยเหรอคะ
burn ผิวก็โดนทำลาย
อืม
หรือว่าเราแบบเว้าสูงชุดสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะใช่ชุดนั้นแหละเป็นเหตุทำให้ผิวไหม้
เออ
ค่ะ
ก็คือกลับมาเซ็กซี่ได้แบบว่า100%หรือยังสำหรับตัวเอง
ก็ 100%ไหมเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มอายุมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่า100%ไหมก็ไม่ได้คิดว่า100%นะก็กรุบกริบ
อืม เออมีมาให้เห็น
กรุบกริบ
เรื่อยๆตามจังหวะใช่ไหม
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ทะเลด้วยก็เลยมีโอกาสได้แบบว่าไปทะเลได้ใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ไปทั้งครอบครัวเลยไหมหรือว่า
คือบ้านซาร่าอยู่ภูเก็ต
หมายถึงว่าเอาน้องไปถือว่าเอาน้องไปด้วยไปพักผ่อนยาวไหมรอบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บ้านซาร่าอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วค่ะ
หมายถึงว่าอยู่แล้วไม่ได้ขึ้นมากรุงเทพเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบว่าทะเลก็เหมือนหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ปังมากนะทะเลอยู่นะปากซอย
ใช่
เออชอบคำนี้นะ
แต่นี่คือมาร่วมมากรุงเทพเพื่อ
เพื่อมาร่วม
ร่วมงานหรือว่ามี
ใช่
งาน
งาน
ค่ะใช่ค่ะมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อย่างวันนี้มีแผนรับแบบรับงานด้วยเลยไหมหรือยังไง
ยาวเลยค่ะเพราะว่าเหมือนทั้งอาทิตย์นี้ก็คืองานติดติดกันเลยค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือ plan อยู่ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นพี่ขอถามเรื่องประเด็นดราม่าหน่อยละกันเนาะกับเออจากที่เราเอาโพสต์ตัดพ้อไปด้วยอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซาร่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันเกิดอีกแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีใคร move on จากเราสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ค่ะ
พี่เออ่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะล่าพูดถึงประเด็นดราม่าในโซเชียลหน่อยตอนมันเหมือนชาวเน็ตไม่
ค่ะ
move on ไปจากเราสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ชาวเน็ตคือถ้าเป็นชาวเน็ตอะเราจะไม่เอามาเป็นประเด็นเลย
เออ
เพราะว่าเราเข้าใจว่าแบบว่าคนร้อยพ่อพันแม่อะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราจริงๆอาจจะตัดสินเราจากข่าว
อืม เออ
อันเนี้ยซาร่าจะไม่เก็บมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเอามาเป็นสาระสำคัญ คือถ้ามันไม่ได้รุนแรงมากหยาบคายถึง ถ้ามันพาดพิงถึงบุพการีเรา หรือตัวลูกเราอันเนี้ยก็จะไม่โอเค แต่ถ้าว่าเราอะเรา handle กับมันได้นะ แต่ว่าไอ้ที่โพสต์อะมันเกิดจากเพื่อนของเรา เป็นคำพูดจากเพื่อนเราก็เลยรู้สึกแบบว่า ตอนเรารู้เราได้ฟังอะเราก็รู้สึกแบบว่าก็มีอารมณ์เราก็รู้สึกเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนเรา <laughs> ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีทะเลาะกับเพื่อนนิดนึงค่ะแต่ก็เคลียร์แล้วเขาเหมือนเขาก็ว่าเราพอเราขึ้นปุ๊บเขาก็ลงแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ว่าเราอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเขาอะว่าเราเขาพูดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้
ที่โพสต์
อ๋อจาก อันนี้อย่างคำพูดเพื่อนที่กระทบจิตใจเราพอจะบอกได้ไหมคะว่า
มันรุนแรงประมาณ
ประมาณไหน
คืออาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนวันนั้นเขาไปงานวันเกิดแล้วเขาก็ดื่มมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเขาก็เมาเมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าแบบเออเราแบบละเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามว่าเออทำไมถึงพูดแบบนั้นเขาก็บอกว่าเหมือนเขาอะเป็นห่วงเราเพราะว่าเหมือนคนภายนอกอะสมมติมาเห็นเราภายในไม่กี่วินาทีเหมือนที่ตัวเขาเห็นก็จะตัดสินเราภายในแบบไม่กี่นาทีซึ่งเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นอะมองเข้ามาก็จะมองว่าเราอะละเลยลูกแต่คือเหมือนเขาพูดแล้วเรารู้สึกว่ามัน
ไหนอะไร เออ อืม อืม
แบบเหมือนเราฟังแล้วเราก็ไม่โอเคเราก็บอกทำไมถึงคิดแบบนั้นคือประเด็นคือเป็นเราอยู่บนโต๊ะอาหารกันแล้วเหมือนมีน้องแม็กเซลอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเหมือนบอกให้เราอ่านให้หน่อยมันเป็นหนังสืออะค่ะเมนูอาหารบอกว่าอ่านให้หน่อยแม็กอ่านไม่ได้แค่นั้นแหละค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกถ้าคนอื่นมาได้ยินอ่ะเขาก็จะว่าเราอีกแล้วเราก็เลยบอกว่าเราอะไม่ได้แคร์คนอื่นยังไงคนอื่นก็ตัดสินเราจาก เวลาไม่กี่นาทีอะแต่เนี้ยเป็นเพื่อนเราทำไมมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อันนี้คือเขาสนิทเราเขาสนิทกับเราไหมเป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
สนิทรู้จัก เราดีแต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ว่าเราเขาไม่ถึงคนอื่นอะจะมาว่าเรา
เออกลัวหมายถึงว่าเออ
แต่เราฟังแล้วเราก็ไม่สบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเขาว่าแบบว่าคือเราเป็นแม่อะเวลาเกิดอะไรขึ้นกับลูกอะทุกคนก็จะโทษแม่เนาะมันเป็นเรื่องปกติคนรอบตัวเราแบบว่าลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ก็แม่นี่แม่นั่นแม่นี่เราก็รู้สึกว่าแม่ไม่ใช่ยอดมนุษย์แม่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แม่ไม่ได้แบก คือเราก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งมีชีวิตจิตใจอะแล้วเราก็ทำหลายหน้าที่มากในหนึ่งวันลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาคือเราทั้งเลี้ยงทั้งดูแลมันทุกอย่างอะแล้วเราก็พูดกับเพื่อนตรงๆว่าจะ expect ให้เราเป็นครูอีกเหรอแล้วคือด้วยวัยเขาอะไม่ใช่วัยที่เขาจะอ่านหนังสือได้เขาเพิ่งเรียนการอ่านได้เป็นคำๆแล้วเมนูอาหารมันเป็นประโยคยาวเนาะ
อืม
เด็กเขาไม่ได้อ่านได้ทุกคำหรอกเขาก็คงอยากจะให้แม่อ่านว่ามันมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็บอกว่าน้องไม่ได้พัฒนาการช้าเพราะถ้าน้องพัฒนาการช้าหรือมีปัญหาครูจะต้องแจ้งเวลาเราไปพบหมอหมอจะต้องบอกแล้วว่าน้องไม่ยอมอ่านน้องไม่ยอมเขียนน้องไม่สนใจนะแต่ลูกเราปกติเราก็รู้สึกว่าคุณจะมาพูดหรือมาตัดสินใจเราไอ้ตัดสินเรากับ
อืม
ภายในแค่5 วิโดยที่คุณไม่ได้รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วน้องกำลังเรียนอะไรอยู่ระบบที่น้องเรียนเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นพูดอะเราไม่แคร์แต่พอเป็นเพื่อนเรา
อืม เป็นคนใกล้ตัว
ใช่แต่เขาก็เลยบอกว่าเขาแค่ ไม่รู้อ่ะเราก็เลยรู้สึก
อ่ะ เหมือนเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันหรือเปล่า
ใช่ก็เลยอธิบายยาวแต่สุดท้ายเขาก็แบบขอโทษเราเขาก็บอกเขาก็เข้าใจว่าเราแบบว่าทุ่มเทกับลูกแค่ไหนอะไรเงี้ย
คือเหมือนตอนนั้นก็เคลียร์แล้วก็เคลียร์ใจกับเพื่อนไปแล้วเนาะ
ก็เคลียร์แต่ก็โกรธตอนนั้น
ตอนนี้คือยัง
คือพิมพ์ระหว่างคุยไปก็คือพิมพ์ไปใน
ตอนนี้โอเคเลยยัง
Facebook ทีเดียวเลยในเวลาเดียวกันแล้วเขาก็ถามว่าทำอะไรอ่ะกึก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 พิมพ์อยู่โกรธมากคือต้องแบบเหมือนเราอยากระบายอะไรอย่าง
คือคุยด้วยเคลียร์
มันเหมือนเป็นมันกลัวไหมว่าความสัมพันธ์เรามันกลายเป็น
เงี้ย
เหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวที่แบบว่าโอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
เขาเป็นคนพูดเพื่อนคนนี้ชอบพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละเราก็ชอบแบบแต่ว่าคือเขาก็รักเราแหละเขาก็พูดด้วยความเป็นห่วงคือเขาก็พูดว่าสุดท้ายแล้วเขาพูดเพราะว่า ถ้าเกิดวันนั้นเหมือนมีคนเดินมาแล้วได้ยินแค่ประโยคเนี้ยแบบแม็กอ่านหนังสือไม่ได้เอาละเขาก็จะแบบจ้องมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้แคร์คนอื่นเลยเพราะคนอื่นก็ตัดสินเราแค่แบบเขาไม่ได้อยู่กับเรา24ชั่วโมงเขาไม่ได้มาอยู่ใน moment ที่9เดือนเราตั้งท้องมาเราต้องดูแลเราต้องเจอกับอะไรบ้างเราไปรับส่งลูกไปโรงเรียนลูกกลับมามีการบ้านเราต้องพาเขาอ่านเราต้อง sign contract แบบ มันหลายอย่างในหนึ่งชีวิตโดยที่เราไม่ต้องมานั่งประกาศบอกว่าวันนี้ฉันทำอะไรกับลูกอ่ะเพราะเราก็แค่อยากจะแบบว่าโพสแต่ความสุขอยากให้คนติดตามเราแบบว่าชีวิตแม่ลูกแล้วก็เสพแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเป็นพลังลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนกับเรื่องลูกสำหรับซาร่านี่คือมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเราเลยเราไปไหนคือลูกจะต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าลูกไม่เรียนหนังสือคือใครที่ติดตามเราจริงๆหรืออยู่ในชีวิตเราจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าเป็นคนที่ไปไหนก็คือกระเตงลูกไปทุกที่
อืมแต่อีกประเด็นหนึ่งมันก็คือในตอนช่วงที่เราไลฟ์อยู่มันมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบเอาลูกมาแบบว่าหากินหรือ
มาช่วย
อ่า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 
เปล่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้น
มาออกสื่อ
มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันตอนนั้น
อืมอืมอืม
ที่เราก็จะโดนเรื่องนี้อยู่ตลอด
เรา
ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเรามองว่าเราก็เลี้ยงลูกแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราไม่ได้บังคับให้เขาต้องมานั่งอยู่กับเราเขาเห็นเราในบทบาทที่วันหนึ่งอ่ะเราก็ทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของลูกเห็นเราทุกวันทุกวันเขาซึมซับพฤติกรรมที่แม่ขายของเขาอยากจะมาขายด้วยเขาอยากจะทำซึ่งซาร่ามองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่เขาตัวแค่เนี้ยแต่เขามีความคิดว่าเขาอยากจะช่วยแม่ทำมาหากินแล้วเราไม่ได้บอกลูกก็ลูกไปตำน้ำพริกสิลูกไปนั่งโขกลูกไปนั่งปอกมันไม่ใช่อ่ะเขาแค่มา
อืม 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 อืม
enjoy กับ moment ที่แม่กำลังขายของอยากพูดอยากขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซาร่าก็เลยมองว่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันก็สอนให้เขาได้เรียนรู้เราไม่รู้ชีวิตคนเรามันสั้นเราไม่รู้อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะวันนี้ถ้าสมมติเราไม่อยู่อ่ะอย่างน้อยแล้วตรงเนี้ยสิ่งที่เขาเป็นอ่ะมันก็เหมือนทำให้เขาได้แบบ
อืม อืม
เรียนรู้อะว่าแบบคนเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงจะทำมาหากินยังไงเขาก็ได้เห็นแม่เป็นเหมือนตัวอย่างที่ดีซึ่งเรามองว่าเราไม่ได้ทารุณลูกอะเราไม่ได้บังคับให้เขาต้องมานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นความเต็มใจที่เขาอยากจะมาอยู่กับเราพอเวลาเขานั่งอยู่เขาเบื่อแล้วอาจจะนานไปเขาก็จะออกเราก็ปล่อยให้เขาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซาร่าด้วยความที่อย่างมันต้องมีแหละว่าหลายคนคือจะไม่ move on เกี่ยวกับเรื่องซาร่ากับลูก
อืม
เออมันต้องมี
แน่นอนเออเรา
มีค่ะ
จับผิดจับประเด็นโยงมาทุก
ใช่
มี
หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เราจะต้องระมัดระวังไหมเออเวลาถ้าจะเอาลูกแบบออกจอแบบว่าไลฟ์ด้วยกันอะไร
จริงๆแล้วซาร่าไม่ได้คิดอะไรมากนะซาร่าแค่ใช้ชีวิตปกติแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีอ่ะเรารู้แล้วว่าเราทำแต่ละวันเรามีจุดมุ่งหมายโฟกัสชัดเจนว่าเราทำทุกอย่างเพื่อดำรงชีวิตเลี้ยงดูลูกเราทั้งคู่ตราบใดที่มันไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะเราทำความดีอยู่อ่ะเราไม่ได้ทำผิดอ่ะแล้วซาร่าก็เลยไม่ได้กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าทำอันนี้แล้วคนจะมาด่าคือซาร่าไม่ได้คิดแบบนี้ซาร่าแค่คิดว่าฉันทำอันเนี้ยแล้วมันดีกับตัวฉันและลูกฉันทำส่วนคนจะด่าจะว่ามันเป็นเรื่องของเขาแล้วอะซาร่าก็จะรู้สึกว่าซาร่าไม่เก็บมาเป็นสาระคือที่จะรู้สึกอย่างเดียวคือถ้าเป็นคนใกล้ตัวเราแล้วพูดอะอันนี้จะรู้สึกเอ้า
อืม อืม อ่า จี๊ดเนาะ
ไม่รู้จักเราเหรอ
อ่า
เธอต้องรู้จักฉันสิว่าฉันเป็นคนแบบนี้ฉันไม่ใช่แบบนั้นมาว่าอันเนี้ยจะรู้สึกพูดง่ายว่าถ้าเป็นคนที่เรารักเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรเงี้ยถ้าพูดปุ๊บเราจะ แบบมีอารมณ์ที่มันอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่เก็บมาคิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นชาวเน็ตก็คือปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านค่ะแต่ถ้ารุนแรงไปอย่างที่บอกว่าถ้า
เหมือน
ว่าเราอ่ะไม่เป็นอะไรแต่ว่าลูกหรือถึง
อ่า
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
พ่อถึงแม่เนี้ยจะไม่โอเคละอันนั้นก็ปล่อยอันนั้นคือฟ้องเลย
แสดงว่าที่ผ่านมานี่คือเหมือนแบบว่าเราก็ได้ฝึกความแข็งแกร่งในจิตใจมากเลยใช่ไหม
เป็นตั้งแต่แม็กเวลแล้วค่ะไม่ใช่เพิ่งมาเป็นเอมิลี่
อืม อืม
คือเรื่องราวดราม่ามันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดตอนเอมิลี่ตอนเรามีแม็กอะเราก็โดนมาตลอดจากแฟนคลับชาวจีนจาก
อ่า
ฝั่งที่เขาเลือกข้าง
อ่า
เราโดนมาตลอดแค่คนอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสว่าเราโดนอะไรบ้างแต่ว่าเราอะโดน
อืม
direct มาตั้งแต่วันที่เราท้องเอมิแม็กเซลแล้วซึ่งระยะเวลาตรงนี้มันก็ 7-8 ปีแล้วที่เราโดนเราไม่ใช่เพิ่งมาโดนเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนแบบว่า ก็ handle กับมันได้อย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆนะมันทำให้เรารู้สึกว่ามีผลกระทบต่อจิตใจไหมเพราะว่าคนคนหนึ่งจะโดนเนี่ยอย่างเงี้ย
เออตลอดเวลามันแบบ
ใช่
เรื่องในชีวิตเลย
7-8 ปีไม่ใช่เวลาน้อย
ดราม่า
ทำอะไรจับอะไรจะกลายเป็นดรา
มากเลยนะซาร่านะ
ถ้าเรามีความสุขอะเราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มุมที่เวลาเราเหนื่อยเนาะคนบางทีคนเราเลี้ยงลูกทำงานมันก็จะมีมุมที่นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพออารมณ์มันก็จะสวิงหรือตอนที่เราท้องน้องเอมิลี่อย่างเงี้ยอันนั้นก็จะมีความรู้สึก
ม่า
ที่มันก็ down นะมันก็ down แบบฟึดอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็โชคดีที่เราเหมือนแบบเราก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็ฟื้นตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนมันไม่มีใครแข็งแกร่งตลอดเวลาหรอกเราก็ผู้หญิงคนนึงอ่ะมันก็ต้องมีมุมที่แบบไม่ไหวร้องไห้ฟูมฟายจะเป็นบ้าหรือแบบคิดสั้นก็เคยเกิดขึ้นเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็ยังลุกขึ้นมาได้เนี่ยค่ะ
อืม โอ้ยมันโหดมากเหมือนกันนะ
เยอะ <laughs> เยอะเยอะ
เพราะว่าหลายคนเราไม่ค่อยแบบมาโฟกัสมุมนี้ของเราที่เราโดนกระทำ
เป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะเรียกว่าอะไรเราเป็นคนไม่ค่อย เราชอบพยายามทำตัวแบบเข้มแข็งอะไม่อยากให้คนเหมือนมาทุกข์กับเราอยากให้ทุกคนอยู่ข้างเราแล้วแบบมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมที่มันทุกข์ๆเงี้ยเราก็จะค่อนข้างเก็บเป็นคนเก็บไว้เยอะอะพอเวลามันตุ้ม
อืม
<laughs> มันก็หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากลัวไหมว่าที่เราเก็บไว้เยอะเกินมันอยู่ข้างในเกินอะไรเงี้ยมันจะส่งผล
มันอาจจะเกิดดราม่าแบบ
ในอนาคตกับเรา
ก็อันนั้นก็จะต้องมีแบบว่าปรึกษาคุณหมอก็มีบางทีเราก็คิดเอ๊ะเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ปรึกษาคุณหมอเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะคิดว่าหมอน่าจะรู้ดีมากกว่าว่าเราปกติหรือแบบเราเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
แต่เรายังไม่เคยถึงขั้นซึมเศร้าเนาะ
มีเป็นช่วงหนึ่งค่ะเป็นภาวะหลังคลอดระยะสั้นๆเงี้ยที่เคยแบบคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านมันมาได้เนี่ยค่ะ
อ่า อ่ามาบู เราแข็งแกร่งมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะซาร่าขอบคุณ insert ลูกสวย
เออใช่
อะไรนะคะ
โดยมากพอเธอเจอมันก็แบบนี้ไง
ๆ